สรุป Patch สิบห้าจุดสอง ภายใน หนึ่ง นาที จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย มาเริ่มต้นด้วยแชมเปี้ยนที่โดน buff กันดีกว่า ลูเซียนได้ Damage buff ไคซาได้ Damage buff โคโบโกะได้ Shield buff คอมอได้ Damage buff รัมมัสได้ Shield buff ดาริสได้ Damage buff แอชได้ Damage buff วอลิแบร์ได้ A D buff บรัมได้ Damage buff เซราฟีนได้ Damage buff ซิกได้ Damage buff จินได้ Attack Speed buff และเซนนาได้ Mana buff ส่วนแชมเปี้ยนที่โดน nerf ก็จะมีเคลโดน nerf damage แกงแพลงโดน nerf damage คาตาลีนาโดน nerf damage และราคานโดน nerf mana ส่วนของ trait Edgelord หก ได้ A D buff Heavyweight หก ได้ H P buff Prodigy ห้า ได้ Healing buff Sorcerer หก โดน nerf A P และ Crystal Gambit Monster Trainer The Champ The Crew และ Battle Academia โดนปรับสมดุล และสุดท้ายเป็นไอเทมนะครับ Edge of Night โดน nerf Attack Speed และ Striker Fail โดน nerf Attack Speed Patch นี้เข้าวันพุธที่ สิบสาม นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด sub นะครับ เป็นกำลังใจให้ ไปแล้วครับ